จง
เอาละครับผมนี้กับ DomTOOD Channel นะครับ
ของข้า
นี่ solo rank ครับ เล่นเป็นไวโอนะ ขอแบบสองเม็ดตายอะไรอย่างเงี้ย ได้ปะตัวเนี้ย ต่อไปก่อนนะครับ
Breakthrough!
เคลียร์ creep ก่อนนะ
Yeah.
พยายามหลอกให้เขาใช้ skill ก่อนนะครับ นี่ แล้วก็เดินถอยมานะ
กลับไปกัน
ตีไป
Yeah.
ตีไปครับ ฟาร์มไปนะ
Turn the ป้อมเลนมังกรของเรา
ยิง
ถูกโจมตี
เจ็บเจ็บ เฮ้ย มาหลอด มาหลอด
รวมตัว
มาหลอดเข้าไปแดงผมนะ ตามไปที่หลังนะครับ ให้เพื่อนเข้าก่อนนะ เฮ้ย สวย ทุบสวย ยิงไปครับ หลบ โอ้ย เข้าเว็บเอ้ย เข้าพุ่มพอดี เขาฟิกไปว่ะ เอ้ย แต่เทลมันเดินติดอะไร ตายแล้วเนี่ย โอ้โห ทีมผมล้อมไว้แล้ว
สวย I'm a one-woman firing squad.
เคลียร์คีปไปครับ ตีไปนะ ถึงมันจะไม่ค่อยเข้าก็เถอะ เคลียร์คีปไปนะครับ ให้คีปเข้าป้อมให้ไวที่สุดนะ กลางเหมือนจะมีประเด็นหรือเปล่า อุ้ย ยก ยิง โอ้โห ช็อตนี้ โคตรเท่ ผมจินตนาการไปแล้วไงประเด็นอะ ต่อไปครับ อันนี้น่าจะฟิกแล้วนะ น่าจะยังไม่มาโหลดมานะครับ ตายไปดิ ฟิกหมดแล้วเดินเปรี้ยว ที่ผมเอามังกรอยู่นะ ไอ้แบทแมนอยู่วะ ช่วยไปนะครับ อยู่บนนอกไปนะ เทล เพื่อนมาหน่อย สวย มาลัดที่หลัง เป็นไงอะ ให้เพื่อนตีไปนะ แล้วเราแบบคอยเก็บงานอะไรอย่างเงี้ย จะได้รวยนะ ต่อไปครับ พอระยะแบบเสียเปรียบแล้วนะครับ ใช้ระยะให้เป็นประโยชน์นะ คีบเข้าแล้วนะครับ ก็ตีไปนะ นิดๆหน่อยๆก็เอาไปนะครับ เก็บเลือดก่อนแล้วกัน ปล้นปล้น
Burn, baby, burn.
เทลมาแล้วนะครับ เหมือนมาหลอดเขาเดินเดินเป็นอยู่นะ แบบเดินดู map ให้เพื่อนดีอยู่นะ แต่แบบถ้าลึกไปก็ไม่ไหวนะ กาเลียนติแล้วนะ โอ้ยติดโอ้โห ไม่เป็นไรครับ ยังได้เทล โอ้โห เทลไปเลย เอากาลีห้าว เดินเปรี้ยว เดินเปรี้ยวเหรอ ยังไง ยิง ยิงไหมครับ เรายังมีอันติอยู่นะ เปิงเปิง อ้าว โดดมาอย่างนี้ โอ้โห โดนแคนเซิล โอ้ ผักสวย อันติ อ๋อ ด้านนี้ แต่ไม่เป็นไร ผมยังได้อยู่ ดาบขี้มาแล้วนะ เฮ้ย แบทแมนมาว่ะ ยังไงอ่ะ เพื่อนผมเปิดแมป โห ป้อมยังมีเกาะอยู่นะ จะเอาเลือดนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอ้ยเก็บไม่โดน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ลาดหมดนะ มีอะไรลาดหมด อุ้ย จะมายิงข้างไหนเทลมาก่อน รอ skill หมดนะ ค่อยยิงนะครับ เฮ้ย หลบ ไม่ทันผมหรอก กิ้งไปยิงครับ อันติ ปุ้ม เจ็บอยู่นะ โดนมาหลอดอยู่นะครับ เทลยังไง ยิง
ป้อมเลนของเราถูกโจมตี
เรียบร้อย ป้อมหายก็ตายดิ เคคีไปนะ ป้อมไม่มีเกาะแล้วนะครับ น่าจะได้อยู่นะ ผมออกมาเป็นธนูฟ้าต่อเลยนะ ยิงไปครับ ต่อไปครับ อย่างน้อยก็กิ้งก็ยิงไปนะ จะได้ไม่เสีย skill ฟรี อุ้ย กระโดดเลยวะโอ้ยกาลี ฟิกเลยแล้วกัน เผื่อตายนะ ยังสามารถยิงได้อยู่นะครับ เลือดขนาดนี้ก็ยังแบบเราระยะมีนะ นอกจากจะเจอแบทแมนนะ ถอยมาฟาร์มก่อนแล้วกัน
I'll set the
อุ้ย โอ้โห นั่นไง มาจริงด้วย แค้นเลยครับ ผมแค้นเลยนะ เทลยัง อุ้ย แบทแมนมาอีกแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้โห มันเอาผมอีกแล้ว แค้นเลยครับ ตอนนี้แค้นเลยครับ กาลีเขามีกาลีเคลียร์ wave ดีนะ แต่ไม่เป็นไรครับ โอ้ย เทล เทล เทลเหมือนจะเดินแหลม เรียบร้อยนะ ยิง ulti อย่างงี้ไม่มีทางโดนผมนะ เคลียร์เคลียร์คีปเอาตังค์นะครับ
Please.
เปิ้งโหกาจะท้าสักหน่อย
Breakthrough. Burn, baby, burn.
เคลียร์คีปไปครับ ดันเวฟไปนะ เฮ้ยได้ของได้ของแล้ว แรงแล้วนะแรงแล้วนะเพิ่มเรียบร้อย แตกหมดอะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แค้นครับแค้นต้องเอาไอตัวนี้ผมต้องเอา
Yeah.
ขอชำระหน่อยแล้วกัน ผมมีอาร์มต่อเลยนะ รอคีปมานะครับ
Breakthrough.
รีบเดินหน่อยดิเพื่อนคีปเพิ่มจุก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 เทลจุกนะ
Yeah.
เพิ่มไม่ผมเนี่ยจุกแล้วเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย
Breakthrough.
โคตรโหดโคตรอันตรายมังกรได้นะครับ
Line 'em up.
ตีเราเพื่อนก็ได้นะกลัวแบทมาว่ะให้เพื่อนตีไปครับเป็นไงอันตรายปะล่ะ
This is
ไปครับไปครับเฮ้ยแบทว่ะอ้าวเจอป่าผมไปดิเพิ่มแป๊บเดียวครับผมคอมโบนะยิงหายยิงต่อโอ้ยโคตรแรงยิงเปิ้งเปิ้งหายจบเลยปะเนี่ยคลิปล่างดันนะเดี๋ยวขอดันกลางก่อน
รวมตัวเตรียมบวก
เฮ้ยผมก็ห่วงฟาร์มจังเลยไปดันล่างต่อนะกลางคลิปหมดแล้วนะครับดันล่างไปนะน่าจะได้นะไม่น่าจบว่ะ
Turn the heat up.
ดันกลางไปนะครับ
Huh.
ยิงไปครับสวยจบไม่ได้นะโอ้เพื่อน เอ เอฟ เค ด้วย
กลับไปกันบ้าน
ผมเนี่ยจะจบแล้วเนี่ยทีมผมเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับถ้ารีบจบก็น่าจะไหวนะ
I'll set the world ablaze.
โอ้ยเอ้าอะโหตัดมาอีกทีมานี่แล้วแค้นสุดขีดเลยครับตอนนี้ยิงยิงมาหลอดไม่ไหวนะโอ้โหดูดิโคตรแรงเกินไปเปล่า เคลียร์คลิปไปครับ
This is going to be hot, hot, hot.
ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว
เมาดาร์กนะตีไปครับถ้าดาบแดงผมมานะตายกันหมดอะผมบอกเลย
Oh, I'm feeling it.
ดักไปครับเผื่อมีคนมานะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มีหรือเปล่าบนได้นะครับบนหลุดตำแหน่งบนหลุดตำแหน่งโอ้โหแต่มีทาชิมาว่ะแต่บนยังหลุดตำแหน่งอยู่ไปดิเพื่อนเปิ้งโอ้โหสองเม็ดยิงแบทแมนมานะอู้มอัดตูดแบทแมนมันจะเอาผม เตรียมตัวกิ้ง เฮ้ย ฟิกหลบเลยนะ เดี๋ยวเราเสียจังหวะโอ้ยดูดิ ยิงอย่างแรง โอ้โห มาหลอดฟิกหนี เจ็บ ตาชีเจ็บ เพิ่มหาย ได้ป้อมนะ รอคีมานะครับ มาหลอดบินว่ะ มาหลอดบิน เหมือนจะคันอะไรเปล่า อันติ อู้มหาย ยิง ตาย ตายหมด แบทแมนยังไง ขอก่อนตาย เอ้ย ขอก่อนจบได้ไหม โอ้โห ขอตายก่อนวะ ไม่ทันได้ยิงเลย แต่ไม่เป็นไรครับ จบอยู่ดีเนาะ เอ็ม วี พี ต้องเข้านะ ช็อตนี้ เอ็ม วี พี ต้องเข้า ไปครับ โอ้โห ได้เหรียญทองนะ เอ็ม วี พี ได้อย่างเงี้ย โอ้โห เพื่อนเอาไปว่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าแบ่งๆกันไปแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ